CR06 ครับ ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะ สีเทาคาร์บอน ตัดด้วยสีแดง สะท้อนแสงวิบวับสวยงามมาก สีเทาคาร์บอนนะ นี่ครับ เทาคาร์บอนสวยงาม ตัวนี้ปรับหน่วงแม่เหล็ก 15 ระดับครับ แขนอลู knob สีดำ ตัวปรับคอน spool สีแดงนะครับ มีโลโก้ตัว M เมเรดิธ ไว้ นี่ครับ โลโก้ด้านซ้ายนะ ตัวนี้ได้โลโก้ด้านซ้าย ด้านบนจะไม่มี ด้านบนจะเป็นร่องรับลมนะครับ เท่ๆแบบนี้ แล้วก็จะมีทางด้านขวา ด้านขวานะ เมเรดิธ ครับ ด้านหน้าสกรีนด้วย 631 นะครับ แกนสแตนเลสครับผมตัวนี้นะ นี่สวยงามสวยงาม มีเสียงติ๊กปลาลากเช่นเคยครับ ของเมเรดิธทุกรุ่นนะ จะมีเสียงติ๊กปลาลากนะครับ จะมีเสียงติ๊กปลาลากนะ เดี๋ยวปรับคอน spool นิดนึง เดี๋ยวจะเปิดยากนะครับ เดี๋ยวจะเปิดยาก ใครที่เปิดฝาคอน spool ยากแนะนำปรับคอน spool ก่อนเนาะ ฝาลูกปืนสามารถเปลี่ยนเป็นเซรามิกได้ แล้วก็แม่เหล็กปุ๊บ 10 เมตรครับ ตัวนี้ 10 เมตรนะ สามารถเปลี่ยนเป็นเซรามิกได้ ขนาดมาตรฐานเลยนะ ตัวนี้นะ แล้วตัว spool ก็จะบอกไว้ว่า สามารถจุสายขนาดอะไรได้เท่าไหร่นะ อยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ จะบอกไว้ตรงนี้ ถือว่างานทำมาดีมากครับ ในราคา 500 กว่าบาท สวยงามครับตัวนี้นะ เป็นตระกูลซีดนะฮะ เมเรดิธ CR06 นะ ตัวนี้ 06 นะ รหัส 06 ครับ มาประกอบร่างกันอีกสักครั้ง ปึ๊บ เรียบร้อยครับ